ยังมีเครื่องมืออีกประเภทหนึ่งนะ ที่จำเป็นเดี๋ยวอาจารย์ปัญญาจะแนะนำให้พวกเรารู้จัก เครื่องมือที่วางๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชี้ว่าเครื่องมือแต่ละตัว เขาอ่านว่าอะไรหรือเขาเรียกอะไร เดี๋ยวพอดีมีกล่องมาด้วยอาจารย์ปัญญาครับ เขาไม่รู้จักอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ย ว่าอุปกรณ์แต่ละตัวมันเขาเรียกยังไงเพราะหน้าตาคล้ายๆกัน ทั่วไปเขาเรียกยังไงครับ
ครับก็อันนี้นะครับสี่ตัวนี้เรียกว่าไขควงนะครับ ไขควงเนี่ยเขาก็จะเรียกตามปากมันนะครับ
ให้ดูที่ ดูที่ปากมันนะ
อันนี้เรียกว่าหัวไขควงปากแฉกใช่ไหมอัน
หัวจะเป็นแฉกๆเนี่ยนะ
ครับ
อ๋ออีกตัวหนึ่งก็เป็นแฉกเหมือนกัน
แต่ว่าขนาดไม่เท่ากันนะครับถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ย
ครับ ขนาด เขานับ
ครับ มันไม่เท่ากันนะครับ อันนี้สำคัญนะครับเวลาไปใช้ไขหัวน็อตเนี่ย ถ้าเราใช้ผิดขนาดนะครับหัวมันก็จะเป็น มันจะเสียได้เลยนะครับ ครับก็ต้องเลือกให้เหมาะสมนะครับ
ต่อไปดูปากอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อันนี้ปากเป็นไงเขาเรียกปากไหนปากแบน
ครับ ก็มีเล็กมีใหญ่เหมือนกันนะครับก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับน็อตที่เราใช้นะครับ
ครับ ที่เราจะไปขันครับ
ครับ
ตกลงมีไขควงสองชนิดคือหนึ่งเป็นแบบ
ปากแบน
ปากแบนกับ
นะครับ กับไขควงปากแฉกนะครับ
ปากแฉก ครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ ตัวนี้เป็นไงฮะเขานับเป็นยังไง
คีม นะครับ คีมชนิดต่างๆนะครับ
อันนี้ดูที่ความยาวว่า
ตัวนี้เรียกว่าชื่อมันนะครับคีม
4 นิ้วครึ่ง
ปากจิ้งจก
เป็นอย่างนี้นะดูที่ปากมันนะครับ
นะครับ ที่ปากนะครับ
ปากจิ้งจก อันนี้ความยาวมันหมายถึงทั้งตัว
อันนี้เขียนว่า 4 นิ้วครึ่งใช่ไหมครับ
ทั้ง ความยาวทั้งตัว
ก็คือความยาวตั้งแต่เนี้ยปลายด้านเนี้ยถึงด้านนี้นะครับยาว4
ปาก ครับ
นิ้วครึ่งนะครับ
ครับ ตัดไป
ต่อไปอันนี้เรียกว่า คีมปากแหลมมีฟันนะครับ
อ๋อดูฟันมันตรงไหน
อันนี้ นี่ครับเห็นไหมมันจะมีซี่
อ๋อซี
ครับ
โอเค
แต่ตัวนี้ความยาวจะแตกต่างกันนะครับ
เมื่อกี้เท่าไหร่5 นิ้วกับ4 นิ้วเอาทาบกันนะ
อันนี้ 4 นิ้วครึ่งอันนี้ 5นิ้วนะครับ
4 นิ้วครึ่ง ยาวกันหน่อยนะทับไปเลย
ครับ ครับ
ยาวกว่ากันนะครับไปยาวกันครึ่งนิ้ว
ครับ
ต่อไปคีมอีกแบบหนึ่ง
อันนี้เรียกว่าคีมปากเฉียง
ครับ
นะครับ
ปากมันจะไม่ตรงฮะเฉียงเฉียง
ครับมัน slope
ครับบางครั้งเรียกว่าคีมตัดเพราะเอาไว้ตัด
นะครับ
และมีรูให้ปอกสายได้หน่อยหนึ่ง เอาสายไปเสียบเข้าไปแล้วก็ปอกสายได้ ครับแล้วตัวสองตัวนี้ล่ะ
ครับตัวนี้ก็เรียกเหมือนกันนะครับหน้าตาเหมือนกันแต่ขนาดนะครับแตกต่างกัน
ครับ
นะครับตัวนี้5 นิ้ว ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นเท่าไหร่
6 นิ้วมั้งเพราะยาวกว่ายาวกว่านิ้วหนึ่ง
น่าจะเป็น ประมาณนิ้วหนึ่ง
ครับ6 นิ้ว อันนี้ก็เหมือนกัน
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
หน้าตาเหมือนกันแต่ว่าขนาดแตกต่างกันนะครับเวลาเราไปใช้เนี่ย
ครับ
บางทีมันใช้ตัวใหญ่ไม่ได้มันเข้าไปตัดไม่ได้
ครับ
ก็ต้องใช้ตัวเล็กให้เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นขนาดก็คือการเลือกใช้กับหน้างานนะครับต้องเหมาะสมกับงานที่เราใช้นะครับ ก็
อาจารย์ปัญญา ถ้ามีทั้งหมดนี้ผู้ปกครองคงไม่มีตังค์ซื้อ อย่างน้อยเราควรจะมีอะไรบ้าง
ในขั้นต้นแล้วเนี่ยที่เราเลือกเรียนนะครับหรือว่าสนใจเรียนช่างอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะค่อยๆซื้อนะครับหรือว่าสะสมเป็นของตัวเองนะครับเราเป็นช่างเราก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อย่างแรกที่ควรจะมีเนี่ยก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับ
แนะนำตัวนี้ใช่ไหม
แหวน นะครับถ้าจะแนะนำก็คือตัวนี้ไปเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถ เร่งความร้อนได้เวลาเราไปบัดกรีสายไฟที่มันใหญ่หรือว่างานที่ใหญ่เนี่ย
ครับ
มันถ้าเกิดความร้อนไม่ถึงเนี่ยมันบัดกรีไม่ได้นะครับ มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
หนึ่งละหนึ่งตัวละที่แนะนำ
ทีนี้ตัวนี้มันก็มีหลายราคานะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมแล้วเบื้องต้นเราอาจจะลองซื้อสักตัวละหลัก300กว่าบาทก็มีนะครับแต่ถ้าตัวนี้เลยเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณใกล้ๆ 1,000 นะครับ แต่ว่าก็คือจบใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับ
ทนเลยทนนาน
ครับ แล้วก็ ที่ดูตะกั่วนะครับ
อันนี้จำเป็นเนาะ
ตัวนี้ก็จะเป็นถ้าเรา จะรับซ่อมงานอะไรเงี้ย หลายๆงานต้องใช้นะครับ ต้องใช้ นะครับ อันนี้ตัวละ60 บาทเองอาจารย์ซื้อมา
เหรอโอ้ถูกเนาะ
มันมีหลายราคานะครับตัวละหลายร้อยเป็นพันก็มีแต่ตัวเนี้ยตอนนี้มันทำออกมาถูกมาก
มีหลายราคา ครับ อืม
คุณภาพก็ใช้ได้เลยนะครับ60 บาทก็ไม่แพงนะครับสามารถซื้อได้
ครับ
ตัวที่3ควรจะมีตัวนี้นะครับ
ตัวนี้จะดีนะ
ตัวเนี้ย หลังๆเนี่ยก็จะใช้จะเป็นตัวนี้ซะมากกว่านะครับ
ราคาถูก
ราคาตัวนี้อาจารย์เราซื้อมาเท่าไหร่นะครับ
200 กว่าบาทเอง
200 บาทถูกมากนะครับใช้งานได้นะครับ
แล้วทนแล้วอย่างหนึ่งใช้มายังไม่เสียเลย
ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ไม่มีปัญหาเลย
ทีเนี้ยตอนเราใช้งานเราซื้อมาใช้งานเองเนี่ยเราจะเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับแต่เวลาเราเรียนเนี่ยอาจารย์จะสอนทั้งสองแบบนะครับ เพราะนั้นก็เลือกซื้อนะครับตัวถูกๆกว่าก็ได้มาหัดใช้นะครับ ทีนี้พวกไขควงพวกอะไรเนี่ยก็ควรจะมีนะครับเราค่อยๆสะสมซื้อมาทีละน้อยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครมีกำลังเนี่ยก็ซื้อทีเดียวเลยก็ได้ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยสำหรับช่างเนี่ยมันมีความจำเป็นนะครับความจำเป็นมากนะครับ ก็ฝากให้นักเรียนทุกคนนะที่สนใจเนี่ยเรียนเนี่ย ก็ค่อยๆซื้อสะสมไปนะครับเป็นของตัวเองก็สามารถประกอบอาชีพได้นะครับ ยาวๆเลยนะครับโอเคครับ